โอ้โห ดูหุ่นดูหน้าดูห้าวแบบชาวบราซิลสุดๆครับคุณเดียวครับ
ฟิตแน่ๆฟิตแน่ๆคู่นี้เนี่ยนะฮะมาดูนักชกชาวไทยกันบ้าง
ครับผม
ผมมีเรื่องเล่า
ยังไง ยาวไหม
<laughs> สมัยวัยเด็ก คนนี้เนี่ยนะเกิดมาเนี่ยฟันศอกก่อนเดินได้นะ
โอ้โหนี่ก็เดินด้วยศอกเงี้ยเหรอ
จริง เดินด้วยศอกเลยคนนี้กึกกึกนี่เลย
เออ คนบ้าเลยคุณนะคนบ้าเลยเนี่ยพูดอะไรเลอะเทอะแล้วเนี่ย
<laughs> นี่คือความชำนาญของเขา
อ๋อโอเค
นะครับปรบมือต้อนรับดังๆเลยฉายาขุนศอกทะลวงฟัน
ครับ
ปรบมือต้อนรับกิติสจ.แดนระยอง
กิติสจ.แดนระยอง ขุนศอกทะลวงฟัน ประเทศไทย
นี่ถ้าสมมติไม่มีไทยไฟท์แกก็ไม่รู้จะอยู่ไหนเหมือนกันนะ
อ๋ออมเอ
คือแกฝันไว้ตั้งแต่เด็กว่าแกต้องมาเติบโตที่นี่ ใช่ไหมพี่
ย
ฮะเป็นอะไรอะพี่
อย่านอนควมกินน้ำลายอย่านอนหงายกินน้ำเกลืออะไรก็เกิดขึ้นได้ครับน้องเอกครับ
ครับผม
โดยเฉพาะนี่กำปั้นไม่มีรูโดยเฉพาะการชกคาดเชือกแบบนี้ นี่ครับคนที่ถอดมงคลให้กับกิตตินั่นก็คือ คุณปฏิพลอัฐรุ่งโรจน์ครับเป็นหัวหน้าค่ายหรือว่าน้องแมนของเรา
เดี๋ยวคู่นี้แล้วก็จะมีคาดเชือกอีกคู่หนึ่งคู่ที่8นะครับแล้วก็ปิดท้ายคู่9เป็นแสนชัยนี่แบบสวมนวมครับ
ครับ ครับนี่คือน้องแมนครับเป็นลูกชายสจเป็นหัวหน้าค่าย วัยรุ่นไฟแรงครับนี่เป่าเพียง จะเสกคาถามหานิยม ให้นี่ครับโอ้โหหุ่นหน่วยก้านนี่ถือว่าฟิตยอดเยี่ยมครับ ปฏิพลอัฐรุ่งโรจน์ครับน้องแมนของเราเป่าคาถามายกที่หนึ่ง ราวัน
ไม่ต้องรออะไรแล้วครับ จ้องแล้วก็เตะกันเลยครับเตะมาเตะคือโอ้โหกระโดดสับลูกนี้ครับแม่ เดี๋ยวเธอ เอาเลยครับ จบเร็วหรือเปล่าคู่นี้ครับจบเร็วหรือเปล่าครับดูจากสถานการณ์ตอนนี้นี่โอ้โห50-50ครับใครก็ได้ครับ
สมฉายาครับขุนศอกทะลวงฟันครับ
ไม่กลัวจะมาจากไหน
ได้ยินเสียงระฆังไม่ได้ครับง้างที่จะฟัน นี่ครับสาวสุภาพสตรีอย่าอยู่ใกล้ครับเดี๋ยวโดนฟันนี่ ฟันด้วยศอกนี่นะครับ โอ้ยศอกกับศอกศอกกับศอก โอ้ยคนโคราชบอกมาทั่วมาทั่วมาทั่ว
แกไปโมโหเต็นท์รถมาลงที่นักชกคนนี้หรือเปล่า
อะไรนะ
แกไปโมโหเต็นท์รถหรือเปล่า
โอ้ย โอ้เจอศอกแรกเข่าสุดครับ ฮูโก้แกก็ไม่กลัวครับ
เอากิติโดนกิติโดน
เจอดักอัปคัดซ้ายระวังครับหน้าอย่าเปิดครับหน้าอย่าเปิด กิตติกิตติ ไม่ โอ้ยบอกเลยว่าไม่ใช่ของง่ายๆนะ
โดนเหมือนกันนะครับ เห็นจังหวะ2จังหวะเลยครับทั้งหมัดทั้งศอกกิติโดนเหมือนกันครับโดนแล้วเอาคืนครับ
ค่อยค่อย
สับศอกขวาหูทิ้งทั้งไหลเลยครับดีไม่โดนเจอศอกของเขาคืนมาเหมือนกันครับฮูโก้
ค่อยค่อย ค่อยค่อยต่อยให้ละเอียดค่อยๆครับต้องระวังด้วยฮิวโก้นี่ก็ถือว่าเป็นมวย โอ้ เด็กหนุ่มด้วยครับ23 ปี
ดูหมัดซ้ายของฮูโก้ครับ หมัดขวาครับกิติต้องระวังเลยครับ โอ้โหไปลั่นกองรบเต็ม 100% เนี่ยหน้าเปิดไม่ได้นะครับ
แกสู้ทุกเม็ดครับศอกมาศอกไป เข่ามาเข้าไปฮิวโก้ เอาละครับมาแล้วครับมาแล้วใจจบยังไงศอกยังไม่ถึง กิติขุนศอกทะลวงฟัน
พยายามอยู่หลายครั้งครับ
ยังไม่ ยังคลำเป้าไม่เจอครับน้องเอกครับ
พยายามอยู่หลายครั้งเดี๋ยวดูครับครั้งไหนจะโดนจ่าครับแข้งขวาของกิติฮูโก้ว่ายังไงครับฮูโก้มาซ้ายหมัดขวาครับโอ้อันตรายเหลือเกินครับนักชกรายนี้ครับตีมาก็ตีคืนอ่ะ
แม่พอเห็นกล้องมุมบนแล้วโอ้โหภาพออกอาวุธสวยงามครับ นี่ครับมุมสูงๆแบบนี้ยังโอ้ยหน้าหงายทั้งคู่โอ้ยมาแล้ว ยังไงมาแล้ว โอ้โห เข้าในศอกขวา ศอกขวามันยังไม่จัง โดนแล้วมา
โอ้โห คือไม่มีใครกลัวใครทั้งคู่นะครับแต่ว่าอยู่ที่ว่าใครจะโดนของใครก่อนเท่านั้นเองครับ
ยัง นี่ครับ
แล้วฮูโก้ก็โดนครับ
โดนก่อนครับมาครับนับ8ยูโก้บอกโอเค come on
โอ้โดนศอกนี้เข้าไปที่ผมหยิกเลย
โอ้ผมต้องหยิกอยู่แล้วครับ
อ๋อขอโทษครับพี่
โอ้โห
ครับผม
ถามว่าผมหยิกเจ็บไหมไม่เจ็บครับโดนศอกเจ็บกว่า
กระโดดจามครับเต็มๆครับ
โอ้โหเสียงร้องอ้ากฮะของฮิวโก้ยังสู้ครับหัวใจสิงครับหัวใจแกสู้จริงๆ มาแล้วครับ ห้ามนับครับถ้านับยกนี้ bye bye ไปแน่นอน
ไปแล้ว2นับนะครับ
สวมหัวใจสู้แล้วครับฮิวโก้
โอ้โหสับอย่างเดียวสับไม่เลี้ยงครับกิติสับอีกแล้วครับแทงเข่าซ้ายหมัดขวาโอ้โห
ไหวไม่ไหวโอ้ย
ยังไงครับ
โอ้ยเกมจบเร็วครับ
โอ้โหในที่สุดทนไม่ไหวนะครับ
คือ กิตตินี่ไม่ได้ปล่อยให้ฮิวโก้ได้หายใจหายคอเลยครับ โอ้โหมันโดนพายุมาเลยครับเป็นพายุหมัดพายุศอกพายุเข่าทุกๆอย่างครับ แม่ แกโหดสมชื่อครับขุนศอกทะลวงฟันกิตติสจแดนระยองมาดูภาพช้าๆนี่ครับเก่งมาก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ ใส่อาวุธทุกอย่างหาฮิวโก้ เฉียวลูกนี้ แม่เฉียวลูกนี้แต่มันเจ็บครับท่านผู้ชมดูฮะลูกนี้ยังไม่โดน เข่าซ้าย โดนลูกไหนบ้าง นี่ครับทั้งดันไปเรื่อยครับ หันหลังให้นะครับดูช้าๆลูกนี้ ยังไม่โดนครับ
โอ้ต่อยเอาใจเฮียฮอเลยครับอยู่ที่เวทีนะครับเฮียฮอสุรชัยเชษฐ์โชติศักดิ์ครับหมายเลข27นะครับช่อง8มันแบบนี้ครับ
ครับ แน่นอนครับ เห็นแล้วแบบอึ้งทึ่งเสียวครับโอ้ยดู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  เข้าซ้าย
นะเพื่อ entertain นะฮะคนที่มาดูไทยไฟท์วันนี้
เอาบักคัดขวาไม่โดนครับ แต่เดินชนอย่างเดียวครับ กิติสจแดนระยอง แม่น้องแมนนี่คาถาดีครับ เป่าเพียงยกแรกเดินไม่หยุดสาดอาวุธทุกอย่างให้ฮิวโก้โอ้ยนี่แฟนๆไทยไฟยืน ตีกระบองชูกันดีใจนะครับ เอาไปฟังผล การให้คะแนนประกาศผลอย่างเป็นทางการครับ น้องเป๊กครับ
เอาละครับมวยห้าวๆนะฮะลุยกันทั้งคู่นะฮะเต็มอิ่มนะไม่ยอมกันเลยนะฮะแต่ว่าเราก็ได้ผู้ชนะแล้วนะครับ The winner is กิติสจแดนระยอง from Thailand
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับกับผู้ชนะเป็นกำลังใจให้กับผู้ที่พ่ายไปนะฮะ กลับมาลุยกันต่อ
ตอนนี้ก็น่า